คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2567 สำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ส่งท้ายเดือนกันยา ส่งท้ายเดือนกรกฎาได้อย่างสวยงามนะครับ ให้รูด 0 กับ 2 เข้าทุกนอยนะครับ เข้าตั้งแต่นอยเฉพาะกิจจนถึง VIP นะครับสำหรับรูด 0 กับ 2 สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด 2 กับ 3 นะครับ เพื่อความชัวร์สำหรับ 2 จะมี 02 นะครับ 21 62 แล้วก็ 72 สำหรับ 3 จะมี 03 31 32 53 3 ตัวเด่นนะครับ 432 นะครับ 543 572 782 152 สำหรับเบิ้ลกันให้ 4 คู่ 22 33 66 99 นะครับสำหรับสายเบิ้ลสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ